สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ผมจะพาไปดูลูกแพะนะครับที่เกิดใหม่นะครับได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูนะครับผม ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกแพะนะครับที่เกิดได้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับผมขังไว้บน คอกชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัวเล็กมีวิวัฒนาการตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับหลังจากที่ เกิดได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ นี่นะครับ คือลูกแพะนะครับที่เกิดได้หนึ่งสัปดาห์นะฮะนี่นะ ครับผมขังไว้ในคอกนี้ทั้งหมด คอกตรงนี้หกตัวนะครับนี่ฮะหกตัว นี่นี่มีทั้งหมดหกตัวนะครับ แล้วก็ จะมีคอกข้างในอีกสองตัวนะเป็นแปดตัวนะครับ นี่ฮะคอกข้างในนะครับ แม่กำลังให้นมอยู่นะครับ นี่ตัวนึงก็ยังนอนอยู่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือเจ้ารอดนะครับ เจ้ารอดทำไมชื่อเจ้ารอดนะครับเพราะเวลาตอนที่แม่เขาออกนะครับ ตกลงมาข้างล่างนะครับชั้นหนึ่งนะครับดีที่ไม่ตายนะครับ ตกไปเสียงร้องผมไม่รู้ว่าแพะออกลูกนะครับ อันนี้คือคู่แฝดเขาครับ นี่เจ้าหลังนะครับนี่เจ้าหลัง นี่นะครับเจ้าหลังนะ นี่เจ้าหลังเจ้านั้น ส่วนในมีปลอกคอนี่ครับ นี่เป็นเพศเมียนะครับสองตัวที่พูดเมื่อกี้เป็นเพศผู้นะครับนี่เป็นเพศเมียนะครับ อันนี้ชื่อเจ้ากระรอกนะครับเจ้ากระรอกนะฮะเป็นเพศเมียนะฮะนี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลย แต่สองตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ ส่วนตัวนี้ คือ เจ้าคกนะครับชื่อคก นี่เจ้าคก นี่ ผู้ส่วนตัวนี้ก็ ต้องดูกันนะครับ ตัวนี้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 ตัวผู้ตัวเมียโอ้โหโดด <laughs> โดด โดดโดดโดด นี่ นี่คือน้องปีใหม่นะครับน้องปีใหม่นะครับ น้องปีใหม่ นี่ฮะให้น้องปีใหม่กัน แล้วก็มีพวกเจ้าเสือนะครับโอ้ยหลายตัวปนกันจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วนะครับ นี่นะครับ กำลังเล่นนะครับ เล่นฟางอย่างเลยนี่นี่นี่ นี่นี่ เดี๋ยวก็จะติดคอออกไม่ได้อีกแย่เลยนะ นี่นะครับ นี่นี่ ทำรังนะครับเยอะเลยฮะ อันที่เห็นนะครับ เยอะมาก นะครับ นี่ฮะ กำลังเลิงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยลงไปข้างล่างนะครับว่า แพะจะลงไปไหมเปล่าหรือครับลองดูกันนะครับลองปล่อยลองให้ไปเล่นกับฝูงใหญ่ข้างล่างนะครับตอนนี้นะครับ ได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับเริ่มจะแข็งแล้วนะครับ ผมจะลองปล่อยนะครับ เร็ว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  แบะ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  โอ้ โดดล้ม แบะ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  ลงมาลงมาลงมาเร็ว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 ลงมาลงมาเร็วตัวเล็กลงมาลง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  ลงได้นะครับลงได้ลงได้ได้แล้วนะ ลงมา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 เร็ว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  ลงมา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  ลงมา ครับตอนนี้ปล่อย ลูกแพะตัวเล็กลงมาข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะอยู่กันยังไงนะครับเจ้าตัวเล็กนะครับ จะที่ปล่อยลงมา นี่นะครับ พากันนอนอยู่นี่นะฮะ นี่นะครับ นอนตากแดดนะครับ นี่ตัวเล็กนอนตากแดดนะฮะ นี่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  นอนตากแดดอยู่ นี่นะครับนอนตากแดดนะฮะ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม